ต้องรักษาความดีที่เราสร้างที่เราทำเนี่ย ให้มันเจริญ ไม่ให้มันเสื่อม ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ถ้าเรายังไม่มั่นคงนะครับคือถ้าเรามั่นคงแล้วมันมันอีกระดับหนึ่ง คือไม่ต้องห่วง มันมั่นคงมันหยั่งรากฝังลึกไม่งอนแง่นคลอนแคลนแล้ว ทางจิตใจ ถึงแม้ว่า กายจะแบบ ป่วยไข้อะไรอะไรต่างๆแต่ว่าใจมันมันไม่มีปัญหาแล้ว หรือแม้ว่ามันจะมีปัญหาแต่ว่าใจก็ปล่อยวางได้เพราะบางครั้งบางคนสามารถที่จะ รู้เท่าทัน แล้วก็พิจารณาได้เร็ว ละ ได้ง่ายในการที่จะปล่อยวางความทุกข์เหล่านั้น แต่พวกเราทั้งหลายเนี่ย เราจะประมาทไม่ได้การบวชของพวกเราเนี่ย เราจึงต้องเจริญด้วยศีลเจริญด้วยสมาธิเจริญด้วยปัญญา หาวิธีคือไม่ให้มันห่าง ไม่ให้มันห่างจากการศึกษาไม่ให้มันห่างจากการปฏิบัติ ไม่ให้มันห่างจากการพิจารณา ผมยังพูดบ่อยๆว่าสิ่งที่เราต้องพิจารณาเรื่อยๆคืออะไร เนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเห็นไหม โยมที่เสียชีวิตที่เราบังสกุลให้นะ อายุยังไม่เท่าไหร่นะครับ อายุเพิ่ง น่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าปี อีกคนหนึ่งก็น่าจะประมาณสักหกสิบกว่าปี ถามว่าสี่สิบกว่าปีนี่ ถ้าพูดถึงในวัยในอายุนี่มันยังไม่สมควร แต่ว่าชีวิตมันไม่แน่นอน แม้แต่หกสิบปีแล้ว บางทีมันก็ไม่แน่นอนหรอกอายุน้อยกว่านั้นก็ตายก็มีแต่ว่าโดยวัยโดยแบบ สมควร เจ็ดสิบห้าปีถึงถึงร้อยปีอย่างเงี้ย อายุแบบ พอสมควรในการที่แบบอยู่ในโลกนี้เกิดโรคเกิดภัยหรือว่าอะไร ตายตามกาลตามเวลา อันนี้ก็ว่ากันไป แต่หาว่าอายุยังไม่ถึงเหรอ แต่ว่าชีวิตมันไม่แน่นอน แล้วก็มีหลายคน ให้แผ่เมตตาให้ โยมกำลังแบบผ่าตัดกำลังป่วยหนัก ญาติก็ดีพี่น้องก็ดี ขอแบบ คือมันไม่รู้จะทำยังไงมันอยากมีที่พึ่ง บางครั้งเราก็ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษไม่ได้มีแบบอะไรศักดิ์สิทธิ์ที่จะไปเป่าไปเสกไปดลบันดาลให้ใครหายป่วยหายไข้หรอกเพราะเราเองก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่เหมือนกัน ทั้งเหนื่อยทั้งหิวทั้งโอ้ย เป็นไข้เป็นไอ แม่เดินมายายโอ้ยอาจารย์ ขอยาแก้ปวดขาหน่อย ไม่รู้จะทำยังไงปวดขา นั่งก็ไม่ได้ ผมก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยพูดทีเล่นทีพระก็ปวดเหมือนกันยาย พระก็ปวดเหมือนกันว่า ไม่รู้จะเอายังไงล่ะกินยาไปรักษาไปบรรเทาไป คือชีวิตของเรานี่มันไม่เที่ยง ในความไม่เที่ยงเนี่ยเรายังจะประมาทอยู่อีกหรือที ในความทุกข์ที่มันแบบ ทำให้เราทรมาน เรายังจะไม่ละเรายังจะไม่ปล่อยวางมันหรือ ไอ้อะไรที่มันเศร้าหมองก็ดีอะไรมันทำให้เราแบบไม่พอใจก็ดี ทั้งที่รู้มันทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เหมือนคนโกรธเหมือนคนไม่พอใจก็รู้อยู่ว่าไอ้โกรธมันเป็นทุกข์ไม่พอใจมันเป็นทุกข์อิจฉามันเป็นทุกข์น้อยใจมันเป็นทุกข์ก็ยังยึดมั่นถือมั่นไว้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้น่าสงสารนะครับ เพราะอะไรรู้ว่าทุกข์แต่ว่ากอดทุกข์ไว้ ทำให้ตนเองต้องทรมาน อันนี้ก็เพราะว่าเราแบบปัญญายังไม่ถึงธรรมะยังไม่พอที่เราจะสามารถปล่อยวางได้ด้วยทิฏฐิมานะ ด้วยความสำคัญตน อย่างโยมมาถามวันนั้นบอกว่า อาจารย์ ทำไมคนเกิดมาถึงเป็นทุกข์ อันนี้เป็นคำถามที่แบบโอ้โหแบบดีมากเลยนะครับ เพราะถ้าเราแบบไม่รู้ไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตเราเกิดมาเป็นทุกข์เราทุกข์เพราะอะไรทำไมถึงทุกข์ และชีวิตมันดับทุกข์ได้ไหม แล้วเราจะดับทุกข์โดยวิธีใด อริยสัจ อะไรคือทุกข์ ทุกข์จากอะไร สมุทัยคือเหตุ และที่เรามาศึกษานี่รักษาเพื่ออะไรเพื่อความดับทุกข์นิโรธ เพื่อว่าผลนิพพาน แล้วเราจะดับทุกข์ได้อย่างไร อริยมรรค ที่เราต้องเลือก ถ้าเราบวชแล้วถ้าเรามาสู่การศึกษาการปฏิบัติแล้วถ้าท่านไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ย โอ้จบเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะมันไม่รู้ไม่เข้าใจ ในเหตุ หรือว่าในอริยสัจ ที่เราจะต้องศึกษาที่เราจะต้องปฏิบัติตั้งแต่กำหนดรู้แล้วก็กำหนดละรู้ตนเองละได้แล้ว ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้นี่ เราก็จะไม่สามารถที่จะละทุกข์ได้ปล่อยวางทุกข์ได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเอา แต่ถ้าเรารู้ว่า อะไรคือทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร และเราจะ พ้นทุกข์ ในการแสวงหานี่เพื่อนิโรธเพื่อความพ้นทุกข์ แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร มันต้องมาเริ่มต้น จากการพิจารณาแล้ว ว่าชีวิตมันไม่เที่ยงมันมีทุกข์ มันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้พิจารณาพิจารณาพิจารณา ถ้าเราพิจารณาสิ่งเหล่านี้เรื่อยๆตอกย้ำยังความไม่ประมาท ไอ้ความไม่ประมาทนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ คำสอนพระพุทธเจ้าสรุปลงที่ความไม่ประมาท ถ้าเราประมาทในชีวิตเนี่ย บางครั้งมันเป็นเรื่องที่น่าแบบน่าเป็นห่วงมาก น่าสงสารมาก น่าเสียดายมากน่าสมเพชมาก ที่บอกน่าสมเพชคืออะไรคือบางคนมันโอ้ยมัน มันเป็นอะไรที่มันแบบ เลวร้ายรุนแรง ร่างกายเป็นคนจะทำตนเหมือนสัตว์เดรัจฉานมันน่าสมเพชไหม ร่างกายเป็นคนแต่ทำตนเหมือนเปรต ร่างกายร่างกายเป็นคนจะทำตนเหมือนกับตกนรกเหมือนสัตว์นรก คือถ้าเราเกิดมาแล้วเนี่ย ทั้งที่ในความเป็นคนหรือว่าในความเป็นมนุษย์เรานี่มีโอกาส หรือว่ามีอะไรที่แบบโชคดีอ่ะ แต่เรารู้เนี่ย แบบ อะไรที่มันดีๆที่เราจะทำให้เกิดขึ้นนี่รู้แต่เราไม่ทำเอา แล้วเราไปทำอะไร ไปทำอะไรสิ่งที่ไม่ดี ตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลง ยังไม่ได้ตายแต่ว่าอยู่ในอบาย ด้วยจิตใจที่มันแบบ เหมือนสัตว์เดรัจฉานเหมือนเปรตเหมือนอสุรกายเหมือนตกนรก ถ้าเรามีลักษณะหรือว่าสภาวะความรู้สึก หรือว่า หรือว่าแสดงออกอย่างนี้อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ น่าสมเพชไหม น่าสมเพชนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ บางคนแสดงออกแบบโอ้ มันเหมือนไม่ใช่คน แต่บางคนที่นี่ ชีวิตร่างกายที่เราได้มานี่เป็นอะไรที่โชคดี แต่ว่า น่าสงสาร เพราะอะไร เพราะมันเหนื่อยมากมันทุกข์มากมันทรมานมากเพราะว่ามันอยู่แบบเป็นทาสของกิเลสเป็นทาสของคนอื่น ที่เราต้องตอบสนองความพอใจ หรือว่ารองรับความไม่พอใจของเขาของเรา มันเหนื่อย มันทุกข์ มันทรมาน เปรียบเทียบเมื่อเราอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง จะเป็นใครก็แล้วแต่ กับพ่อกับแม่ กับผัวกับเมีย กับลูกหลานบริวาร ต่างคนต่างก็ปรารถนา ในสิ่งที่ตนเองพอใจ ต่างคนก็เลยต่างแย่งกัน แย่งอะไร แย่งความสุข อยากได้ความสุขจากเขา เขาก็อยากได้ความสุขจากเรา บางทีมันให้กันไม่ได้ มันก็โอ้ย ทีนี้ก็เป็นเรื่องแล้วเนี่ย เกิดความไม่พออกพอใจ ด้วยอำนาจของกิเลส มันก็เลยทำให้เราแบบแข่งแย่งกัน ที่แบบว่าแย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครอง ในโลกนี้เนี่ย ถามว่าชีวิตอย่างนี้นี่แบบ เป็นยังไง น่าสงสาร เพราะว่ามันเหนื่อย ชีวิตของเราเนี่ยบางทีมันเหนื่อยมากนะครับ บางคนเหนื่อยแบบโอ้ย ทรมาน เหนื่อยกายแล้วก็ยังเหนื่อยใจ บางคนเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยอีก ทั้งที่แบบมันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว แต่บางครั้งก็ยังกลับมาเหนื่อยใหม่อีก กลับมาทุกข์ใหม่อีก บางครั้งบางทีก็แบบ ไม่ใช่เรื่องของตนเอง ก็ต้องมาเหนื่อยกับเรื่องของคนอื่น เรื่องของคนอื่น ซึ่งบางครั้ง เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรโดยตรง แต่เราเอาเรื่องของเขามาทำให้เราเป็นแบบทุกข์ทรมานเหนื่อย ด้วยทิฏฐิ ด้วยความเห็นด้วยอะไรแบบ ที่เราอยากแบบ เหมือนกับไปคิดแทนเขา ไปตัดสินเขา ทั้งที่เราไม่มีสิทธิ์ แต่เราคิด เราตัดสิน ซึ่งบางครั้งบางที ก็เรานี่เราเป็นคนมีความทุกข์เห็น มันคือบ่เป็นอย่างนั้นมันคือบ่เป็นอย่างสี่ ฉะนั้นชีวิตบางคนนี่น่าสงสารนะ เหนื่อย เหนื่อยกับการทำมาหากินธุรกิจกิจการ มีหลายอย่างก็เหนื่อย ถ้าแบบบริหารไม่เป็นดูแลไม่เป็น ยิ่งหลงลิ่งยึดมั่นถือมั่น ยิ่งเหนื่อยใจไปอีก อะไรที่มันไม่ได้อย่างที่คิดไม่เป็นอย่างที่หวังก็เหนื่อยอีก เหนื่อยกับการทำงานแล้ว ก็เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับผลของงาน ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยจักวาง เราก็เหนื่อย ซึ่งสุดท้ายแล้ว ที่ว่าเรามีเราได้ สุดท้ายมันเหมือนเหนื่อยเปล่า เพราะเราไม่รู้จะเอาประโยชน์ตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะอะไรรู้ไหม ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหน คิดว่าตนเองมีตนเองได้ ตนเองเป็น พอสิ้นลมหายใจ ทุกอย่างก็จบลงตรงนั้น ที่ผมพูดเมื่อคืนว่า ถ้าเราตายนะ ก็จะมีคนเสียใจมีคนร้องไห้ กับการสูญเสีย ที่เราแบบเป็นคนที่แบบ เกี่ยวข้องผูกพัน ก็จะร้องไห้อยู่ ตอนแรกก็โอ้เหมือนใจจะขาด ตอนที่เสียชีวิตใหม่ๆ สองวันสามวันก็ คิดได้ก็ร้องไห้ พอผ่านมาความโศกเศร้าเสียใจก็จืดจางไป จากนั้นบางครั้งก็ลืม พอเราตายแล้วสมบัติก็เป็นของคนอื่น แม้แต่ความผูกพันก็ จืดจางไป ไปมาบางครั้งเขาลืมเราแล้วเป็นลูกก็ดีเป็นผัวก็ดีเป็นพี่เป็นน้องก็ดี ไปมาชีวิตเราเหมือนแบบ ไม่ได้มีผูกพันความผูกพันอะไรกับเขามากเหมือนเดิม อันนี้เป็นสัจจะเป็นความจริงเลยพวกเราทุกคน มองย้อนไป พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทุกคน ตายแล้วเราก็เสียใจนะคิดถึงนะ แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตมันมันถึงที่สุดแล้ว ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายในขณะมีชีวิตอยู่ ทำอย่างไรจะไม่ให้เป็นแบบน่าสงสาร คือเหนื่อยกับเรื่องไม่ควรเหนื่อย เหนื่อยกับคนไม่ควรเหนื่อย เหนื่อยกับเวลาที่มันผ่านมาแล้วแทนที่จะได้พักผ่อนแต่เราก็ยังต้องมาเหนื่อย มานั่งฟังเทศน์ ควรจะได้พักแล้ว อันนี้มัน เหนื่อยไม่เหมือนกัน อันนี้เหนื่อยมันเป็นบุญเป็นกุศลเหนื่อยให้เกิดคุณงามความดี ชีวิตบางคนนี่ น่าเสียดาย มีก็ไม่ได้ ได้ก็ไม่ดีดีก็ไม่ทำ แถมก็ยังแบบมีกรรมอีกต่างหาก คือบางทีมันน่าเสียดายเลย